ก่อนที่จะไปรับชมคลิปกันเป้าหมายของผมต่อไปคือ หมื่น Subscribe นะครับทุกคนยังไงก็ฝากทุกคนส่งกำลังใจกดไลค์กด sub ให้ผมด้วยนะครับขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับเชิญรับชมคลิปกันได้เลยครับทุกคน let's go ใครเดินผ่านกล้องวะแก สตีฟ สตีฟโรเจอร์เหรอ กัปตันอเมริกา อุ้ย ซอมบี้ พังอีก พังแล้วก็ทิ้งเหรอ กูแง่นะเล่นไฟมึงอะ ถ้าไม่ไล่อะอุ้ย ฮะ คืออะไรวะไม่เห็นเหรอ หรือยังไง ชิบหายแล้วแม่งเห็นผมแน่เลย ไม่ได้มองมาเว้ย โอเคมีของเล่นด้วยเหรอ อุ้ย <laughs> อุ้ย โอ้แย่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  โอ้แย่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  เชี่ยเออช่วยเขาตายเอง เจอกูใหม่ดิ หลอกไฟเหรอ อะไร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  อะไรอะไรอะไร อะไรอะไรอะไร อะไร โอเค นึกว่าจะไม่ใช้ละ <laughs> เอ็งคิดว่าผมจะโดดหน้าต่างอะดิ มาโดน อะไรยกช้าไปหนวดอ่ะเอา อะไร เย็นเย็น โดดแล้ว หลอกไฟไปเหอะ อือหือ กะว่าจะลงมาแล้วตายยากไงเชียไม่ทัน สวย โดนผมไปหลายเครื่องอยู่แค่นั้นแหละ สี่เครื่องแล้วอ่ะเออ ที่จริงน่าจะหลอกโดดนะแต่คิดว่าผมคิดว่ามัน มัน ใช้หนวดใช้แส้ไม่ทันอ่ะก็เลยโดดไป โดดเสร็จว่าตายยากต่อ มันเห็นคร่าวๆว่ามันมันไม่ยกหนวดไงก็เลยแบบ ไม่หลอกโดดจริงเลย เรียบร้อยห้าเครื่องว่ะตึงๆไปน้อง ขออนุญาตฉีด ชีโนแวคหน่อย อุ้ย อ่าได้เพื่อนได้เพื่อน สติ๊ปเปิดประตูไหนประตูนี้ไหม โอ้โห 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 โอ้โห
Yeah, boy.
กูโดนมาเล่นแล้วกูโดนแม่งเล่นแล้ว ไอ้เหี้ยแม่งเซอร์ไพรส์จัดเลยน้อง โอ้โห เย็ดมีซ้ำว่ะมีซ้ำศพว่ะ ไม่จะพอใจมึงแหละ โอ้แม่งโดน โนวันเซอร์ไพรส์ท้ายเกมอ่ะทุกคน เชี่ยเพื่อนมันบล็อกหลุดได้ไงวะช็อตนั้นน่ะ โอ้ย เป็นกูซะงั้น <laughs> ขำก่อนขำก่อนขำก่อน เฮียโดนเซตโทเทมอ๋อไม่ใช่โนวันมันกินกินนี่หว่า ฮะ nemesis กินกินเหรอ คนไทยด้วยเนี่ยเจอคนไทยด้วยนะเนี่ย โอ้เสียดายว่ะถ้าไม่โดนกลืนกินนั่นจะรอดอยู่นะทุกคน แตกเลย โดนเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์จัดเลยกลืนกิน และเป็นผมด้วยเป็นคนที่เปิด เปิดประเด็นกลืนกินให้ เรียบร้อยแตกซะ จีจีครับ
ชอบเธอมาก็นานแล้วนะ You be the ยังกับปานดาราเมื่อไรจะบอกให้ฉันนั้นไปหาฉันนั้นจะทำให้สมปรารถนาฉันชอบเธอมาก็นานแล้วนะ You beautiful ยังกับปานดาราเมื่อไรจะบอกให้ฉันนั้นไปหาฉันนั้นจะทำให้สมปรารถนา